เออ เป็นก้อนเลยครับนี่ ใส่ซะบ่นี่ แฮน แฮนแฮนแฮน เลือดบ่พอมีดมาฝาด อ๋อ เพิ่งแล้วมาเลยบ่ครับเนี่ย
ว่าท่านสอนเต็มกัน
ร้านเก่าเจ้าเดิม มีเนื้อเสืออยู่บ่ครับ
นี่ค่ะเสร็จใหม่ๆเลย นี่ค่ะ
Wow. เนื้อเสือมาแล้วเนื้อเสือมาแล้ว นี่ก็จะไปเครื่องโล่ด้วยครับผม แล้วก็จะมีตับสักเล็กน้อย
เอาหำใส่ไหมหำใส่ไหม
ก็เอาไปกินยังไงล่ะครับหำ
แซ่บนี่ล่ะ
โอ้ไข่หำไข่หำผมเคยกินอยู่ครับไข่หำ
ไข่หำ ก็บอกเขาจะว่าไข่หำ
ครับ ครับผม
หลายอุ่น
<laughs> ได้แล้ว
โอ้ยอย่าเข้ากว่าเพราะละทัดพัดลมเนาะ ได้ยินยูทูบมากก็อยากแสดงตั้งแต่แม่เนาะ
ครับผม
ห้องแปดนี่เนาะ
ครับ ขอบคุณครับ มือขาวแล้วครับจะมาไทยอีก
คนมาโคมเจ้าเนาะ
ผมเสียดายอยู่ครับ
ตามมันเขาจะเป็นย่ำเบี้ยน
ครับ ปึ๊บ แล้วก็สำเร็จอิหยังก็สำเร็จภารกิจ ในเนื้อเสือเครื่องโล่ครับเนื้อเสือกับตับ กับเนื้อหน่อยนึง อันนี้ก็สิไปเฮ็ด อิหยังก็ เฮ็ดลาบเลือดเฮ็ดลาบ เสือลาบเสือสนุก ไปครับ ไปพ่อกันอีกเท่านึงหมดละตอนเฮ็ดไปแล้วครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับหลังจากที่เราไปซื้อมาเนาะเอาร้านนี้เพิ่นกะ สิ ขอได้ทุกอย่างนะครับอันนี้แจวเพียแท้นี่แจวเพียแท้
ขันบ่แท้ล่ะ
ฮะ บ่แท้กับของปลอมมันแล้ว แล้วก็จะมี เลือดอันนี้ใหม่ๆเลยนะครับเพิ่งแท่งเลย เลือด แล้วก็ดี
ขมบ่
ซิมบ่ แล้วก็อันนี้เนื้อหน่อยนึงครับ นี่ครับ ของแท้ เป็นก้อนเลยครับนี่ นี่มองมันแสบก้อนนึงแข็งนี่นี่เนื้อเสือนี่คัก
เอาบ่เป็นเนื้องัวติ
เอาเนื้อเสือมาให้กินแล้วก็นี่ครับ ใส่ซะบ่นี่ ซะบ่นี่
บ่แม่นล่ะบ่แม่น
ตับแล้วก็ดีนี่ ขี้นี่ที่เขาเจ้าว่าเฮ็ดดีๆก็เอาขี้มาใส่นี่ขี้เพียครับขี้เพีย
เหี้ย
ฮะ นี่ละมีประมาณนี้ มาเฮาอันดับแรกก่อนที่จะซอยอีหยังเฮาก็นี่ครับ แกะแก้วก่อน เพราะว่าเฮาบ่ได้ทากินเที่ยเดียว เฮาเทิงซอยเทิงกินไปนำส่วนสิเฮ็ดแล้วพอดีอิ่มอันเฮ็ดแล้วรุ่นก็บ่ได้กิน
มันมีโอ้ยเพี้ยน
แทนแทนแทน นี่แก้วเพียมันขี้เพียลอยองลงอ่างล่างอยู่นี่ของแท้เลย อันนี้ขี้เพียคือกันอยู่ในนี่ จักสิจับแปลงได้มั่งได้เนี่ยก็ได้อาญะอยู่ อันดับแรก เขาต้องเบิ่งตามเส้นมันนะครับนี่เบิ่งเส้นมันมาจังสีเนาะเขาก็ตัดไล่ขวางเลย มันจังสินุ่ม คุณนี่ล่ะเว้าปานเซียน ใส่จังสีเลยบ่ได้ใส่ละก้อยเกย น้ำ <laughs> อ๋อ <laughs> ว้าว ฮัก ถ้าได้หน้าปานะก็ดีๆเนาะ เดี๋ยว กินมังนี่ก่อนนี่กินมังนี่ก่อนนะ เฟิบ บังกล้องป่ะนี่เฟิบเฟิบ นี่ครับ โอ้ก้อนมะพร้าวนี่เราเอิ้นก้อนมะพร้าว ติดเนื้อน้ำหน่อยนึงครับนี่เห็ดคงลงเคียงเลียงสิเลย เอา นำก้อนมะพร้าว มันดีครับนี่ มันจังแมงน้ำปานะ เนี่ย น้ำปานะมาแล้ว เรียกดอกกันครับ แต่ว่าดอกนี่จะเอาตะ มะพร้าวมัน ครับ ไหนไม่ไหม้เลย ไปท่วมครับ ยอด ผักกับบักหลาย หูจังปองยังแปงอยู่ผักเลย <laughs> เอาไปเอามาก็จะไปได้ เฮ็ดอันยังก่อน ปลาเราต้นมากินนะ ก่อนแข็งนะ ให้ปากว่างบ่ได้ให้ปากว่างบ่ได้ นำขา อันนี้ก็ซอยเสร็จแล้วเด้อครับแต่ว่าก็ นำซุมนี้ก่อน
นิดหน่อย
เหมือนแมงวันเนี่ย แมงทู่ มาสองตัว ดับข้าวครับ
ข้าวเดี๋ยวเบิด
มา ถึงเวลา เอาเสือ มาลอยเลือดเอาเลือด มาลอยเสือ <laughs> ต้องว่าจังไดอะ ก้อยเสือบ่ ก้อยเสือลอยเลือด ลอยเลือดก้อยเสือ โอ้ บอกจังไดอั่นคอมเมนต์ได้เด้อครับ เอียงก็ซื้อที่ถูกต้องกัน ต้องว่าจังไดนี่
เสียก้อยลอยเลือด
บ่แม่นมั้ง
ลอยเลือดก้อยเสือ
อันนี้เปิดไว้ก่อน
เปิดเลยเดี๋ยวตาม
เปิดไว้เพื่อให้แมงวันเข้า แมงทู่สนะเอา ปลากะสิสังข้างแน่นะครับ พริก สองซ้อนก่อนเดี๋ยวมันสิเผ็ดแห้งเผ็ดหลายๆมันสิกินบ่ได้ อันนี้ซ้อนหัก
ว่าซื้อไหม ว่าซื้อไหม
หาเงิน YouTube อยู่ เอา ยังกับผงนัวไปแล้ว เขายังนี่ เขามุน
ข้าวผัด
เขาคั่ว เอาคือแกะยากแค่ศูนย์อยู่บัด เนาะซื้อมา10 บาท ข้าวมุนข้าวมุน ข้าวคั่ว
ใส่เบิดเลยบ่
ใส่เบิดมันจะเป็นแข็งแยงมันก็จะบ่แซ่บล่ะใส่พอให้มันหอมนี่ล่ะ
หอมคือแกมเฮานี่
แกมเธอหอมกว่าอีก ชึบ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 จะใส่หลายนะครับ
เป็นหยัง
น้ำปลามันเข้ม แล้วก็ นี่ใส่ไปเลยให้มันเบิดเลย อันนี้ดีนะครับดี ดีแท้
คันซัวล่ะ
ฮะ
คันซัวล่ะ
หั่นซัวหั่นซัวบอกมาใส่มันจะบ่แซ่บ ต้องว่าจังได
<laughs> กระเทยเนี่ย
เอา คือวางครับเอาเทลงไปเบิดเลย
ดีน้องยังนี่
หืม
ดีน้องยัง
เมียบักเม่นเด้ น้องพร <laughs> แล้วก็โคเรียก่อนโคเรีย โคเรียซิมก่อน
มนุษย์มาหน้า
มนุษย์มะนาวมนุษย์มะนาวเป็นหยังคือว่ามนุษย์มะนาว โอ้คน ตลกบ่ หุ่นเนาะ ขนาดนี้ใส่บอลนี่ครบนี่
ขาดยัง
ขาดความแซ่บ ขาดความแซ่บอีหลี ใส่ยังอยู่กับ
ใส่ปาก
มันบ่แซ่บ แซ่บแซ่บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ แล้วก็ ถึงเวลาอันสมควร
ซอสเด็ด
สมควร ว้าว แฮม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  แฮมแฮมแฮม เฮ้ยเลือดบ่พอเอามีดมาปาด
ปาดไผ
บ่เล่น
อุ้ย
อื้อหือ อื้อหือ
อุ้ม
ขอตัดภาพไปทางพุ่นครับ ไปนำเอาเดี๋ยวนี้
ขึ้นมา โอ้ยดูมันข้ามอะไรนะขึ้นมาแม่ เฮ้ยมานี่ไปเอาลูกดิ ให้ไปเอาลูกก่อนโอ้โอ้
รถสิมา รถสิมาไป ซอยหอมครับซอยหอมทา ในระหว่างที่คุณแม่เขาไปเอาลูกเขา เอาแต่ว่า มันขาดอีหยังไปสักอย่างลืมครับ นี่แล้วเขาเอื้อนว่าเฮ็ดดีๆแล้วก็ เฮ็ดดีๆแล้วเอาขี้มาใส่ นะ คน ปึ๊บ ผักใส่ครับ มันบ่หลายโพดหรอบ่ผักเนาะใส่ลงไป เดี๋ยวซอยแล้ว นี่ ชืบ ว่าสิลอยเลือดว่าซั่น บ่มีเลือดให้ลอยเลยเลือดบ่พอ มาวันนี้กินแบบจริงๆจังๆนำครับ จำเลือด
เบิดแล้วต้น เบิดแล้ว
เบิดกระเติมไหมนะ
เบิดแล้วมึงขึ้นมาไปซื้อไหม
ไม่เป็นยัง ผมจำเนื้อแล้วแหละ ประกาศหินกับคัก เนาะ ผมบ่พ่อ จำอันนี้ก่อน กล้วย จำเลือด ก้อยเสือก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ขอเขาคำแย่นะคำเบิร์ดติ๊บ เบิร์ดติ๊บ
เอานั่นมา ครับ ตับ
ไม่ก็
ขาไม่ไหมขาไม่ไหม
อืม
ว่า ตาปิยค่ำครับ
อืมอืม
คุณหน่อยนะ
เนี่ยบนรถแล้วบนทรง
ให้กินข้าวให้กินข้าว <laughs> อุ้มพระท่านนะอุ้มพระท่าน
อืม FC ได้ FC ยังว่าหุ่นจักกันอยู่ FC เหรอ
แบบนี้ต้องเจอ ผักกาดหิน เนาะ ล่า ไปด้วย คำเลือดหลายๆ ส่วนเลือดส่วนเลือด กินนั่นกินนี่ครับ แบบทั้งซอยไปทั้งกินไปเนาะอิ่มซ้ำ <laughs> ครับอันนี้ก็จะจงไว้ภรรยา อันนี้ภรรยาอยากว่าท่าน เอาครับผมเนี่ย
ภรรยาคนใด
<laughs> ห่วยบ่เพื่อนนะ แซ่บก็นี่นี่เตี้ย พื้นเฮ็ด <laughs> แซ่บก็เนี่ย
อืมอืม
ผมเฮ็ดก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ แซ่บก็แทบก็นี่พื้นเฮ็ดแน่นอน
อ๋อ
ข้าว ไม่นะ
ก็ยังว่าเบิดแล้วห่วย
เอา ครับผมเหลือซ้ำนี่ก็เอา หน่อยหน่อยหน่อย จังไดก็ขอบคุณนะครับผม FC หรือว่าคนที่ติดตามอยู่หรือว่า คนที่ เข้ามาเบิ่งใหม่ครับผมจังไดก็เป็นกำลังแรงใจให้อุ้มพาทานเด้อครับผม เจอกัน EP หน้าครับ EP นี้นี่ครับ ลาบเสือลาบเสือ ติ๊งติ๊งครับผม EP หน้าติดตามครับผมว่าผมสิไปเฮ็ดอีหยังต่ออาจผมสิไปหาแท่งกี่ร้อยคนก็ได้ครับผมอย่าลืมติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไปตะพื้นตะพื้นเลยครับ ครับผม อย่างไรก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ไหว้พระไหว้พระ
อยู่นี่มันภาษาใจผมเลยเอามาใส่นี่กิน
<laughs>
มันสดหยาก สดหยากไอ้นี่ครับ ใส่น้ำแข็งกินนึงสิเลยเลือดมันจะคัก
จ๋าจ๋าจ๋า นั่งลงนั่งลงนั่งลง
แซ่บ เลือดยังก็ เลือดบักนาวโซดา คัก เยี่ยม